คนเรามีความคิดมากมาย เป็นเรื่องธรรมดา เพราะเรามีงาน มีภาระ มีสิ่งที่ต้องรับรู้ ต้องรับผิดชอบอยู่ตลอดเวลา สมองของเราถูกออกแบบให้คิดเพื่อเอาตัวรอด ดังนั้น การคิดไม่หยุดจึงไม่ใช่ความผิดพลาดของจิตใจ แต่มันคือธรรมชาติของมัน แต่สิ่งที่ทำให้คนเราแตกต่างคือ เวลาใจฟุ้ง บางคนอารมณ์รุนแรง บางคนกลับนิ่งได้ ไม่ใช่เพราะใครแข็งแรงกว่า แต่เพราะระดับของความฟุ้ง และระดับของความสงบในแต่ละคนต่างกัน สิ่งนี้เองที่เรียกว่า ฟุ้งหยาบและฟุ้งละเอียด ฟุ้งหยาบคือช่วงที่ใจถูกดึงไปกับสิ่งเร้าอย่างรุนแรง เช่น ความกลัว ความโกรธ ความอยาก ความกังวล ในภาษาทางจิตวิทยา นี่คือช่วงที่ระบบสมองส่วนล่าง หรืออะมิกดาลา เป็นฝ่ายควบคุมร่างกาย เราจะหายใจเร็วขึ้น กล้ามเนื้อตึง เครียด ในระดับสมองมันคือการเตือนภัยเพื่อให้เราหนีหรือสู้ ใจในขณะนั้นเหมือนผืนน้ำที่ถูกโยนหินลงไปหลายก้อนพร้อมกัน กระเพื่อมแรง สะท้อนทุกอย่าง จนไม่เห็นภาพของสิ่งที่อยู่ลึกข้างในเลย ในช่วงนี้สิ่งสำคัญไม่ใช่การห้ามฟุ้ง แต่คือ รู้ว่าใจฟุ้งอยู่ การหายใจช้าๆ ลึกๆ จะช่วยให้สมองส่วนหน้า หรือ prefrontal cortex กลับมาทำงาน เราจะเริ่มเห็นว่า อารมณ์กับความจริงมันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เมื่อเราฝึกสติไปเรื่อยๆ ใจเริ่มนิ่งขึ้น แต่ความคิดก็ยังมีอยู่ เพียงแค่เบา ละเอียด และดูดี เช่น คิดเพื่อเข้าใจ คิดเพื่อวิเคราะห์ คิดเพื่อพัฒนา ในภาษาธรรมเรียกว่าฟุ้งละเอียด ฟังดูเหมือนดี แต่ใจยังคงเคลื่อนไหวอยู่ ต่างแค่ตอนนี้ เราเริ่มรู้ว่ามันกำลังเคลื่อนไหว เหมือนเรามองเห็นละอองฝุ่นที่ลอยอยู่ในแสงแดด ไม่ได้เป็นศัตรู แต่มันทำให้เรารู้ว่าอากาศยังเคลื่อนไหว ในแง่วิทยาศาสตร์ สมองในช่วงนี้จะมีคลื่นสมองแบบแอลฟาหรือเทตาซึ่งเป็นสภาวะระหว่างความสงบและการรับรู้ คล้ายคนที่ยังคิดอยู่ แต่ไม่เหนื่อย นี่คือจุดเริ่มของใจที่รู้ตัว การฝึกสติไม่ใช่การห้ามคิด แต่คือ การรู้ว่าคิด มันคือการเปลี่ยนจากผู้เล่นเป็นผู้สังเกต ในปรัชญาเซนเรียกว่า รู้แต่ไม่ยุ่ง ในจิตวิทยาเรียกว่า Meta Awareness หรือการรู้ว่าตัวเองกำลังรับรู้ ในทางพุทธเรียกว่า สติปัฏฐาน คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างไม่ตัดสิน เมื่อเราฝึกบ่อยขึ้น สมองจะสร้างเส้นทางประสาทใหม่ ความสามารถในการหยุดก่อนตอบสนองจะเพิ่มขึ้น เราจะไม่ถูกอารมณ์ดึงง่ายเหมือนเดิม สิ่งที่เคยทำให้เราหนัก จะเริ่มดูเบา เพราะเราเห็นมันก่อนที่มันจะโต หลายคนเข้าใจผิดว่าต้องนิ่ง ต้องว่างถึงจะเป็นสมาธิ แต่จริงๆ แล้วการรู้ตัวในขณะที่ใจไม่นิ่ง นั่นแหละคือการฝึก ลองอยู่กับใจที่ฟุ้ง เหมือนเรานั่งมองฟองอากาศในน้ำ ไม่ต้องไปกดมันให้จมหาย เพียงแค่อยู่กับมันอย่างอ่อนโยน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ความสงบ แต่คือความเข้าใจในความไม่สงบ และจากตรงนั้นเอง ใจจะเริ่มละเอียดขึ้นเอง โดยไม่ต้องพยายาม ใจที่ละเอียดไม่ใช่ใจที่ไม่มีคลื่น แต่คือใจที่สามารถเห็นคลื่นได้โดยไม่จมไปกับมัน เมื่อเราฝึกต่อเนื่อง เราจะเห็นสิ่งที่เคยคิดว่าฉัน กลายเป็นเพียงสิ่งที่ถูกเห็น อารมณ์ไม่ใช่ศัตรู ความคิดไม่ใช่ภาระ มันเป็นส่วนหนึ่งของกระแสชีวิตที่ไหลผ่าน ในทางปรัชญาอินเดียเขาเรียกว่า ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ไม่แยกกัน ในทางวิทยาศาสตร์ จิตที่ละเอียดคือ จิตที่มีความยืดหยุ่นสูงที่สุด เพราะมันไม่ถูกจำกัดด้วยอารมณ์หรือความคิดชุดใดชุดหนึ่ง และเมื่อใจถึงจุดนั้นเราจะเริ่มเข้าใจว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่คือสิ่งที่มีอยู่แล้ว เพียงแต่เราเคยฟังเสียงดังเกินไป จนไม่ได้ยินมัน ดังนั้น การฟุ้งหยาบและการฟุ้งละเอียด ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด แต่คือลำดับของการเห็น และเมื่อเรายิ่งเห็นชัด ใจเราก็จะยิ่งละเอียด เหมือนกล้องที่โฟกัสจากภาพรวมไปถึงรายละเอียดที่เล็กที่สุด จนสุดท้าย ภาพทั้งหมดชัดขึ้นเอง โดยไม่ต้องเร่ง